สวัสดีครับ วันนี้พามาชม สวนมะพร้าว W&D ของเรานะครับ บรรยากาศหลังจากฝนตกอยู่ สองสาม วันนะครับ ตอนนี้มองไปทางไหนก็เริ่ม จะเขียว ไปหมดแล้วนะครับ นี่ครับ ต้นกล้วย ก็เขียวมะพร้าวก็เขียวนะครับ ตอนนี้มะพร้าวเราได้หนึ่งปีกับ สองเดือนแล้วนะครับ กล้วยก็เหมือนกันนะครับ กล้วย เมื่อก่อนจะเป็นกอ ใหญ่ๆนะครับ เราเอาออกให้เหลือ หนึ่งต้นนะครับ เพื่อให้มะพร้าวได้รับ แสงแดด นะครับ แสงแดดจะไม่ปกคลุมต้นมะพร้าวนะครับทำให้มะพร้าว เขียว สวยนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ น้ำ ในคลองก็ เต็มแล้วนะครับ ตอนนี้ ครับ เขียวสวยมากเลยนะครับ น้ำในคลองเต็มแล้วนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ เรามีปลูกฝรั่งแซมด้วยนะครับ ในสวนมะพร้าว ค่อนข้างที่จะเขียวเลยนะครับ ฝนตกมา สองสาม วัน บรรยากาศเขียวไปหมดทั้งสวนเลยนะครับ ตะไคร้ก็เขียว ครับ กล้วยก็ต้นกำลังสวยเลยนะครับ บรรยากาศ สวยงามมากนะครับ น้ำเต็มคลอง หญ้าเพิ่งตัดไปเมื่อสองอาทิตย์นะครับ ยาวอีกแล้ว นี่นะครับ บรรยากาศรอบๆในสวนของเรานะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ